ชมละครกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณตัวละครเพื่อนๆที่ส่งมาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ ได้บทไหนอย่าน้อยใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการชมละคร ว่าไงเวีย
ซีลินเราอยากถามอะไรเธอหน่อย
ว่าจะบอกรักเราเหรอ
จะถามว่ามีแฟนยังครับ
ตรงๆเลยเหรอฮ่าฮ่ายังไม่มีค่ะ จะจีบเราเหรอ
ได้ไหมอะเราชอบเธอ
อะไรของนายเนี่ย
เราไม่อยากเป็นเพื่อนอะเป็นเพื่อนมานานและขอเป็นแฟนได้ปะ
นายจะให้ฉันตกใจกี่รอบเนี่ย เอาดีๆไม่เล่น ฉันจะได้ทำตัวถูก
ไม่เล่นครับเป็นแฟนกับผมนะครับ
เฮ้ยจริงดิ ฉันรอเขามาขอเป็นแฟนหลายปีเลย เป็นแฟนเขาแล้วห้ามทิ้งเขานะ แต่เขาทิ้งตัวเองได้
ยืมสติกเกอร์ตกใจแป๊บ อย่างนี้ก็ได้หรอไม่สงสารผมหรอครับ
ล้อเล่นหน้านายก็คิดเยอะอีก
ไปเล่นเกมกันครับ
ได้ค่ะแม่ไรคะ
ตามใจซีลีนเลยครับ
ได้ค่ะงั้นจอยตามมานะคะ
สองชั่วโมงผ่านไป
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกเพราะเราเล่นด้วยกันหรือเปล่านะแอบดีใจ
ไม่ต้องดีใจหรอกค่ะสนุกเพราะเราเล่นด้วยกันแหละ
ทำไมเรามีแฟนน่ารักจัง คลั่งรักไม่ไหวแล้วอะ
ขอให้เวียน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะ
กับน่ารักตลอดอยู่แล้วครับ
เราไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวฝันถึงนะคะ
เดี๋ยวผมจะไปนั่งเฝ้าในฝันนะครับ